ไม่ใหญ่เอ้ย ลูกอังเอาเอาอังมาโนอูกิหลีกับลูกไผ่ลูกสาวผู้ผ่า
เอา จมแต่เศร้าเถอะ
ที่มาเมียวลูกสาวผู้ผ่าจะไม่สั่งเรียกสั่งงานอีหยัง ก็ได้ดับใจดีจะหอดบุญเพชรบุญแจกเข่าแจกกระดูกวะเพชรบุญกระดูกแจกผีนั่น
ห่วย
ที่มาเมียวเอ้ย ผู้จมแปดจมแปดตัวนี้มันไม่ได้สั่งเรียกสั่งเงื่อนสั่งขั้นปัดปวดว่าสั้นบ้านตอกยักอย่างนั้น
จมแวดแวดบ่เบื้องหน้าเบื้องหลัง เจ้าเอิ้นข่อยว่าหยังกับว่าหัน
ไม่มีเอา
เอาเจ้าพูดจังไรบ่ข่อยเปลี่ยนชื่อหั่นน่ะ
เอาบอกพูดถึงไหนมึงเปลี่ยนหมู่บ้านอีผี
ข่อยเปลี่ยนไม่แล้ว
คืออย่าง
ชื่อปามคือเก่านั่นล่ะ
ขอตื้อปั่นป้าเอ้ย
อย่างนี้
แม่ว่าจะโตเมื่อไหร่งานคนแม่แม่ว่าจะโตไปอยู่นั่นพี่เตยฟองใส
จังแต่แหละบ่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
เอา
จมแวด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 
ที่บ่ให้จมจังใจปานมันจะหอดบุญหอดงานพอเงี้ยแล้วเงื่อนต้านบ้านช่องมึงคือว่าบัดบอกกู
เอาป้าปาดมากกว่าจังไหนมันเป็นหน้าที่ของอีลูกไผ่ฉีขาถ้ามาจากตัวคนนี้แหละหน้าที่ของอีโอนหน้าที่ของข่อยเจ้ากระซ่าข่อยไปที่วัดพระมาเร็วข่อยกับไปวัดพระมาเร็วกับภาษาธรรมา แนวกินของอาเฮ็ดไปเพราะเฮี้ยงเลย
เออมันก็จงว่าให้กูเบ้าในอีผี พาน่ะมันไปม้วนวัดไหนมา
วัดแถวนี่แหละแถวสุรินทร์นี่แหละ
เออเออเออเอามาติดมันงอนเด้อกับข้าวกับน้ำมันจะให้ขาดให้เกินเด้อปามเด้อ
วัดพ่อศรีบกาศที่มดเพิ่นดอกเพิ่นก็เป็นงานคือกันมื้อนี้พะนะ
เออกับข้าวน่ะกูบอกว่าให้แกงหัวปลาโหลดเด้อให้เพิ่นสัน ให้เพิ่นกิน
เออ
เออคนอีปูนั่น
ว่าแล้วแล้วอย่ามาจมให้ข่อยจมหาลูกไผ่ข่อยหลานไผ่เจ้านั่นเป็นหยังเท่าพันมาถ้าได้ตื่นไปถ้าได้ลุกแต่ย่อไปขันว่านอนตื่นแล้วแล้วก็แต่งหน้าขาวๆเข้าไปในบ้านไปหาเล่นโบกเล่นไพ่มันจะได้เรียกได้งานอย่างอีหานฉีขานั่น
ว่า เออ
ออกมาก่อนแล้วศูนย์ขันแม่นลูกไส้กับมาตาเนี่ยก็ใจลุกอีหาโอนเนี่ยตายแค่ลูกไส้ข่อยจะเป็นข่อยตั้งคัก
เออมึงก็ให้กูเบ้าในอีผี
แม่ก็ว่าหุ่นทำไมไม่ได้ไปนั่งปากแต่ว่าอยู่ห่าง
ตัวไอ้จานล้ำตวงนี่มึงว่ามึงเคยล่างให้กูใส่เผาใส่หยังกินบ่ปะ
เน่าเปียดเปียดอยู่หันเน่าเปียดเปียดจนก็บ่เห็น
ตกอยู่รวยรวยอยู่อีโอดตื่นเช้ามาปะแป้งแต่งหน้าลิปสติกแดงจื้อ
เนี่ย คือแม่มันมาเปล่า
เย้ ป้าตัวมูหาหัวงอก แต่ตั้งแต่มือไปเป็นว่าจะคือลูกไผ่หลานไผ่กูดิคือบ่มีเวีย
เอา
กูว่าสูตรแทบันไอ้ปากไม่ยาเบี่ยวก็ได้เล็ก นั่นมันว่ามึงหัวงอก เราแค่จะแตกหยัง
ว่าให้จมได้จังไหนมึงเบิ่งดูเฮียนซ่านบาดทองมื้อนี้เป็นการเป็นการของแท้แล้วถวยข้ามกับบ่หูจักนางเข้ากับบ่หูจักมาจักมือ
เป็นงานกระช่างมันบ่เป็นหน้าที่ของตัวได้ทำความสะอาดเฮ็ดซ่านบ้านซองปัดกวาดถูเฮียนถ้วยซ้ำนะบ่มันเป็นหน้าที่ของพวกเจ้าเฮ็ดทุกเท่าหัวงอกก็มีเบียกต้องเฮ็ด หน้าที่ข่อยคือตื่นขึ้นมาแต่งตัวไปหาเล่นไพ อย่างเดียวเข้าใจบ่
มึงมึงหวานไผ่ซุ่มเข่าหัวงอ
นั่นดีอีนาเลเลียนั่นดี
ซุ่มอยู่ตารางเฮงหลาย
โอ้ยมึงนี่ยาเข่ามึงนี่ยาเข่ามึงนี่นี่แต่จะจียาบ้ายาเหลือให้มันจ้องให้กูดีปานนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลานไข่จะเป็นผู้ข่อยบอก ว่าดีสีความขึ้นงับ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 
บดาคนขอไม่ได้เรียกหัวงอกหัวดำเด้อ
โอ้ยเถียงยังกันบุนี่ยาย
ไม่
เตียงแต่เสาแต่เสาเอ้ยสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
แม่นมึงเป็นไปบ่ได้เจ้าใครมาบัดดีตึกกู
เอา
กูเขาไม่ได้เส้นผู้จักสี่มางานกูจะเชียร์มึงเป็นไผ่
เอาโก้สูงดีครับ
ก็โตไหนกูเขาไม่ได้จ้าง
เอาผัวเจ้าจ้างข่อยไปแต่เราท่านตายคุณดี
ว่ากูจ้าง
ครับ
เขาบอกหูจะคว้างตายแม่งเลยหูจะว่าที่กองจิตตายจ้างพ่อพิธีก่อนไว้
เออเอาเอาอยู่ดีเอาอย่างมาสมโภชงานวันนี้แม่
มาแล้วสิ่งกูแล้ว
โอ้จ้างมาล่ำสิ่งคุณดี
นั่น
กูว่าบอกล่ะ
เอา
แนวกูสั่งเอาหมอลำสิ่งที่มาเดาเงี้ยเดาเงี้ยใช้งานกูนี่ฮะน่ะ
เอา
จ้างเหรอเนี่ยข่อยมาจะไปบนมหาที่แตกหนังพระเนี่ยข่อยตั้งตัวนั้นว่าเทศให้กูเท่าเหงาหลับเหงานั่นอยู่หันเสียง
ห่วย
แม่ไอ้ยังไปบิณฑบาตกูปิดห้องประตูเฮียรัดเถอะลูกกูบอกให้
โอ้ยบอกคักบอกแน่เถอะ
ตอนนี้มูตูมากเนี่ย
มักไข่มักมันกันก็ต้องอยู่นั่งไปจัดของไผ่ของมันจัดคนละหม่องงาน
คนละหม่องละซอดเอ้ยติแม่
โอ้น้ำมันบ่ได้ดอกแม่
มาเมียวเอ้ยวกบางเอ้ย
มาเอิญ
อีหลา
เป็นหยัง
แม่สร้างโตให้เป็นนิมนต์พระนิมนต์สงฆ์นี่
นิมนต์มาเลี้ยวเจ้าอย่าบอกดูหลาย
เพิ่นสิมาจาก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาจากโมงเพิ่นกสิมาตัวเขาบอกว่าสี่โมงให้มาฮอดงาน
ได้ได้
อย่าบอกว่าหยาดเขามันจะวัดบอก
มาเร็วมาเร็ว สององค์
เอ้าเอ้า มนต์ค่ะมนต์ก่อนค่ะ มนต์ค่ะ
เอิ้นผู้ใดมนต์
มนต์นี่มนต์มาขึ้นธรรมะนี่แม่เจ้าค่ะ
มนต์กับบ่ว่าในมนต์จะเป็นเบ้าสั่นเบ้าจ้อ
ก็เว่าย่อๆเนาะ
แต่เวทีก็ย่อบ่แห้งเดียวยังมาเบ้าย่ออีกอยู่
เอาม้วนมาห่อนแล้วประเทศเด้อเด้อหลวงพ่อเด้อจะให้สะซักษาเสียเวลาเด้อ
เอาเทศจังไหนก็บ่มีธรรมะ
นี่ โอ้ยลืมกลางธรรมะให้
เออปู
แต่ก็มนต์
แม่
โอ้ยเต่าหัวงอกไปสิ
เจ้าออกมาแต่ใส่ธรรมะ
วัดบ้านธาตุนี่นะ
เจ้าว่าเซตออกตอนนี้เจ้าออกมาหั่นนะ
พอลูกศิษย์วัดคุณบริเทศให้ไปยกมาเลย
เออเออเอามีมนต์
นางแดก
พอนั่งก่อนครับ
ยังเด็กขึ้นไปหรอหลวงพ่อ
ได้อยู่ดอก
โอ้ยไงอีหลี เอามาหอดประเทศ
เอาเทศจังไหน
มาแล้วสิ่งอีกมาแล้วสิ่งข่อยอยุใส่บาดนี้บัดเนี้ยกูบอกมามามาหวดก่อนแค่น้อ
โทษเบิ่ง
โอ้เบิ่งยักษ์บาทมันน่ะเฮ้ย
ศูนย์สี่สี่สี่เนี่ย
เด้ออย่าให้
ศูนย์หกสาม
ติดอีหลี ติดอีหลีรับสายบ่น้อน้อ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
แม่นหมอลำซิ่งบ่รู้
แม่ยกค่ะคุณแม่ค่ะ
เอาหอดใส่แล้วมันนั่นหอดมาแต่ไม่ให้ไก่บ่ดี
โอ้ยคุณแม่ขาหนอดตะบอกว่าแหละตัวค่ะ
หอดใส่
เอาหอดดีเลยค่ะหนูมาผักแล้วก็ไปรับพื้น
ลุกไปยาวขึ้นมาบัดธาตุพี่หมอฮัลลำมันอยู่พี่
อยู่ไหนคะ
วัดธาตุวัดโพธิสุวรรณแผ่เข้ามาพี่เด้อ
โอ้ ตะวันยุอุดร
ไวยรถขึ้นมาไวยรถขึ้นมาพี่
โอเคค่ะคุณแม่ค่ะไปเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ
มามามาโอ้ยเลี้ยวงานบ่นอกกูบาท
ก็กะบ้าดอกนี้
หมอลำมาแล้ว
โอ้ เป็นหยังล่ะบาทนี่
หมอลำครับ
โอ้
หมอลำว้าย
หมอลำไอ้วงอัน วงไม้พัสลีบอกจ้าง
โอ้
วงใดครับ
อีเกาพัสลา หมอลำอีหลีติลูก
เออ
หมอลำมีลีครับแม่
ห้วยบัดปื้อแม่แต่เส้นสัญญาจ้างมาเขาบ่ผู้ให้จังสี
เมื่อแม่ไปจ้างหมอลำก็ไม่ได้แต่งหน้าเนาะครับ
โอ้ยนี่บอกเขาว่าหมอลำสิ่งบ่ตรงปกนั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยพ้องหนาใครบางห้านี่กับตาเหลี่ยมันสิเล่าแล้วงานอยู่บอก
แล้วครับแล้วครับหมอลำ
เออ คันแล้วบ่ต้องเว้าหลายอย่าห่างงานแม่จวดอย่างเดียว
อาตา
แม่ จวดจังไดพระ พระพระท่านได้สันหอดข่อย
เจ้า
ไอ้ครับ
ไอ้
ไอ้
อ้าวอันนี้
ไอ้ไปเอาเอา
อ้าวอันนี้
เอา
อ้าวอันนี้
เอาเอา
ฟังเสียงงา
เจ้าหันแม่ไม่ได้พระท่านนี่แหละของเขาไม่เห็นบ่นั่น
สันเข่า สันเข่าย่าย
พระเพราะท่านได้สันเข่าพิธีการท่านได้แล้วกูศูนย์เห็นบ่
เออ โอ้ย
โอ๊ย อะไรทั้งก่อนน้ำก่อนใจยิ
ผู้เจ้านางก่อน
มันนี่แม่ดูจังได
พระสันเข่าก่อนนั่งถาก่อน
อันไม่ออก
โดย
แต่ยกผ้าเก่ามาเคียนเนี่ยมันแล้วซะ
ตามเอ้ยกูบอกยักเจือแล้วว่าเพิ่นสันอยู่วัดอยู่ว่ายังไม่อยากกับเขาอยู่อันเพื่อนเจ้าภาพอีกแหม
แม่
กับเขาเฮ็ดไว้
ห่วย จมยังวะเนี่ย
เรียกแขกเรียกเจ้านี่
มัน
เอา
มันมีผ้าเดียวเท่านั้นที่แม่
เอามา
ผ้าเดียวแล้วว่าถึงไว้เรียกแขกบ้านธาตุนี่แหม
เอามาเอามายังจม
แจกก็ได้หรอกกันให้เพื่อนเลยเขาจะได้กินใจ
เอาซิมให้แม่เนี่ยนั่ง
ห่วยสิบก่อนพระคนจริง
ซิมมันนอกบ่ซิมมันอยู่หัวแซ่บ ปลารสทอด นี่เห็นบอกปลารสทอด
เขามาเย็นใช่ไหม
เขาเย็นที่อันเขาเย็นแต่เมื่อก่อนผมเนี้ยเมอุ่น
อหย่างนอกกันเนี่ย
จิ้มถ่าเด้อเปียว
อันนั้นคณะเพชรลำเพิ่นนี่นะมาให้แต่ไม่ไงตอนผู้เดียวนี่น่ะ
ใจอะเป็นน้ำเพิ่น
จักดอกกูกับว่าจักที่กัน
สมัยสมัยก็หัน
เออแล้วผู้ใด
นั่นเลย
เออ
แต่ละหางเครื่องบัวผันแดงอย่างเงี้ย นางนี่โจกโลกใหญ่สูง แม่เป็นยังไงจางหรือเข้ม
เข้มแก่
ปลาแดกแม่งแต่ก็ฟังกูใส่ขวดนึงคุณแม่
ผู้ใดพระว่าเอาของเราไปใส่
ไปรถไป
เข้ม เอาหลวงพ่อ
เป็นอย่างแม่ออก
ผู้ขาที่มาเกี้ยงพระเข่านี่แม่
เอาเคียนจะได้มีบ่มีพ่อออกบอก
ตายเบิดก็จะแห่
ไว้
ออกจากตายก็เป็นกระเทยเหมือดบาดเบิดบ้าน
เอาเอาผู้ใดเคียนเขาดอกเขาหิวบ่แห้งแล้ว
ถ้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าสองคน
หยุด
ที่แม่สองคนจากไหนคอยมาเป็นเจ้าภาพเพื่ออะไรหอดสาม
ห่วย
เป็นเจ้าภาพมึงจ้างมาลำสิ่งคนแม่กูกับแม่กูนิมนต์พระมาสองคนกับข้าพเจ้าสองคนตัว
เออ บ่แม่นกูที่ศูนย์ละทีมึงจะหอดมือมึงตาดีไม่ยาปากหมากูจะเอามาล้ำชิงมางานคักๆ
โอ้ย ก็หนาพระแม่นั่ง
ค่อยๆย่างหน่อยค่อยๆย่าง
เป็นภาพเป็นเน่มันบ่ายเงินบ่ได้
แล้วแต่แล้วพากันไปเปลี่ยนเรื่องนั่นก็ได้
ห่วย
ขอบคุณค่ะทีมงานบัวผันแดนนะคะ
จะได้สันบ่เขาบ่นี่พระ
ขอบคุณพี่ตุ้ยผ่องใสนะคะมาลัยออนไลน์ค่ะ
มึงบ่ให้แย่น้ำจิตสมัย
ข้าแต่พระสงฆ์
เออ
เอาคือบ่ได้แล้ว
เอาจกมาให้มันแล้วให้มันทัวให้มันเบิดสุคนนี่มา
หมอลำสิ่งบ่ให้บอกค่ะ แต่ตะเหิง ตอนเต้นฉันเป็นตลกค่ะเพราะละมอง
แหมหมอลำสิงมาเถียงมันเอาเงิน
ข้าแต่ที่หยังเกาะ
พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
เอา
เออ
น้อยอีก
ยังอีกแม่เพิ่นฟัง
น้อย
เออ
ข่อยแม่
น้อย
กันไปกันกันกันไปกันกันกัน พี่ตะบัดตรงติดมันไม่ได้ตรงบอก
น้อยเอ้ย
แม่ติว่าอยู่
เอ อ
มาอยู่บอก
ว่าบ่ทันได้ฮอด
ก็จะอ่อนบอก
โอ้ยนี่บ้านขาดเป็นทั้งสี่เบิดบ่นอ
ที่นี่บ่เป็นดอก
ข้าแต่พระสงฆ์และเนน
เออ
ขอพระสงฆ์และเนนจงรับ
แต่ไปบัดนี้
ได้
เอาถวายพระทหารก็คือพระสันเผาสันเผาเทศ
เจ้าจะเฝ้าสันพระทหารกถวายแล้วบัดนี้ค่ายเทศหลวงพ่อให้มันแล้วพร้อมกันเนาะ
ห่วย นี่บัดนี้
แม่แม่หยังก่อนนี่
ค่ายเทศเจ้าค่ะ
เอาเอาหยังมาใส่ท้ายที
น้ำปะนา
น้ำปะนาทางอีสานใต้เป็นจังซี่
นี่ละน้ำปะนาเมืองสุรินทร์เป็นทั้งสี่เมือง
อ่ะจบกันบ่เนาะบ่ได้เนาะ
แม่เจ้าภาพครับ
ฮะแม่นหยังอีก
มาลำซิ่งกับว่าท่านได้กินเขากันครับ
เอา
ก็บ่ไปกินน้ำเป็นลำต้นสรุป มาถ้าได้กินข้าว
ครับ
ก็ต้องห่วงตับเขาแม่หลายประตูกินไม่เห็นไรเนี่ย
เฮ็ดแนวกินแซ่บแซ่บ
ไม่เกี่ยวว่าตู้กิน
สัตว์ก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างนอกคุณ
เอามา
จักหน่อยมันก็เสียท่า
เอาแม่
มารับสิ่งมันไปกิน
เอาเอา
ก็ต้องแดกหลวงพ่อน่ะกูจะมาให้มาล้ำสิ่งสัน
อ่าอ๋อ
เอาของพระได้แม่
กินลูกกินนี่ว่าปลาหลวทอด
อีออดเนี่ย ป้าเข่ากูป้าบ้านเดสันอยู่กระไดหน่อย
นั่งฝ่าหาเจ้าแต่งอย่างเขาบ่แดก
เอา
โอ้ยหลวงพ่ออย่างกับบูจะแดกสันเออเออสัน เนา
โอ้ย เดี๋ยวงานปะเนาะ
อันบ่เป็นหยังดอกพอออกไม่ออกเพิ่นหิวไก่เพิ่นกินซักข่อยขี้เทศเอาดอก
โอ้ยเอาว่าแล้วก็เทศโลดไม่หยัง
เทศบ่ทันใด
อีหยังอีก
อันม้วนพากับหมอลำสิ่งมาพร้อมกันเฮ็ดจังไดมันบ่สิงกัน
เออ
ห่วย
แม่นตัวแหละ
ก็อยากนะครับหลวงพ่อ
เฮ็ดจังได
เฮ็ดคือกีฬาก็ได้ครับว่าแต่หลวงพ่อฟังเสียงนกหวีดผม
แบบใดล่ะพ่อออก
ได้ยินเสียงนกหวีดผมหลวงพ่อเทศขึ้นเลย ลำซิง ลำซิง
เออ
เอ้ยหิวเข่าอีหลีเด้อ
หิวอีหลี
มุดเจ้าได้ยินเสียงนกหวีดข่อยมุดเจ้าล่ำขึ้นเลยเด้อ
โอเค
เป็นคนละช่วงเนาะโอเคตกลงตามนี้ตามนี้เนาะยายเออ อ่ะหลวงพ่อเทศก่อนเด้อ
เอาหลวงพ่อก่อน
ครับผม
เอาดีอยู่นี่เป็นช่วงไปอยู่ เออ
ไปโอ้ย
โอ้ยแน่
ไอ้ตัวมึงค่าจ้างสองแสนแปดเด้อ
เอาอันนี้เอาอันนี้ฟังเสียง
แล้วว่าดี ที่ตัวเจ้าดวง
เนี่ยจะมาดักนอนต่อตาย
ฟังเสียงยาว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 เด้อชายเด้อเด้อชายเด้อเด้อชาย
ฟังเสียงยาว
เอา
เอ้ย
หัวเสียงหัวด้วย
พ่อมึงตายดิ
หลวงพ่อหลงตน โอ้ย หลวงพ่อวัดไหนยังมาหลวงพ่อวัดนี้
หลวงพ่อทั้งศรีสะเกษละ
ไม่เป็นไรหลวงพ่อคนเล่ามันมีการผิดพลาดใด
แม่น
แถมสมพัฒน์ไปเลยจากพี่เตยพองใสหนึ่งพันบาทเจ้าค่ะ
ที่ว่าก็จะมีพลาดโอ้เอาฮันนี่เพื่อนนะ
แต่ภาษาลูกไพ่นาหมาไม่มีเงินดอกกัน
เตียน
คนละพันแม่ให้คนละห้าพัน
เอาหลวงพ่อเทศต่อครับ
โอ้ยเจ้าอย่าเว้าจังสันมันบ่แม่นหรอกครับ
เอาอันนี้เอาอันนี้ฟังเสียงยาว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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
เล่าเล่าก่อนเล่าได้
เอาติ๊บก็ได้
ไม่มาถือตัวไหนมามึงไม่ได้เห็นกูบอกหรอกว่าเล่าเล่าอีห่านี่ แม่ทุ่มทุ่มทุ่มอะไรแม่ทุ่มอย่างเดียว
แบ่งข่อยเด้อแบ่งข่อย
ไปปั่นกันผู้ละสิบบาทก่อน
สิบบาท สิบบาทเอ้าพันนี่เด็กพันหนึ่ง
แบ่งพันรอบหลังลูกแบ่ง
คือคือคือบ่เป็นเงินพันครับ
รอบหลังอันนี้แค่ออเดิร์ฟ
ไอ้ยังว่าเจ้าภาพถูกก็ฉี่ถูก
โอเครอบหลังด้วยแม่
อันหลวงพ่อ
มันว่าจังได
เมื่อไปในมดคือว่าสามธรรมาส
เอ้า
เป็นหยังไม่ออก
เมื่อนี้คือเห็นสอง
อืม
อันองค์นึงเพิ่นติดจิต
อิดหยัง
จิตเวช
เอาผ้าปิดบ้าตอนนี้ป้า
ฟังหันฟังลีลาวดีแล้วบัดนี้คืออยากฟังเลวัดแต่บัดนี้หลวงพ่อ
อยากฟังเลบาท
อยากฟังเลวัดค่ะ
น้อยเออเจ้าเทศเป็นบ่
ข่อยหัวแต่บวชได้สามมื้อนึง
จังไดเจ้ากะว่าเอาโลด
โอ้ย มันสิแล้วงานนี้ผู้ขาว่ามาโสกันอยู่นี่อยู่นี่
อันบ่แม่นสูกันแบ่งหน้าที่กันอยู่
อ๋อ
เอาบาโลดน้อย
บ้าลูกพี่
ไม่หยังบัดนี้
ขนาดเนาะ บาดนี้
หยังให้หยังมาเทศคือค่อยหงอถือ
น้อย
นะ
ปลาแดกเงี้ยจักรพันธ์หาซื้อกินเด้อ
ประแดกแน่นบ่ได้
เป็นหยัง
มันข้าว
ฮะ เอากระจาน
ถ้ามันเข้า
เออ
ก็เอาไปซื้อปลาแดกบอนจีเทคก็ได้แถมไปอีกหนึ่งพันบาทเจ้าค่ะ
เอามาดี
ใจดีได้แม่เจ้าภาพบ้านนี่สองพัน
เอาไปบ้า
เอาพี่
เออ
เจ้า
ก็ต้องเฝ้าว่าครับ แม่เจ้าภาพครับ
ไม่เนี่ย
จ้างหมอลำซิ่งบ่ครับ
บ้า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 ประมาณชีเดีย
จ้างแม่อยากได้เงินพันครับ
ท่านมาหมอลำซิ่งไปจ้างตั้งแต่มือแรกว่าเอาพระมาดอก
แม่บ่จ้างผมจ้างก็ได้ครับ เป็นเจ้าภาพรับสิ่งกันนะครับ
จ้างให้แม่เป็นเจ้าภาพเป็นเอง
ครับ
ว่ามาดีแต่ลูกหลวงพ่อ
ลำสิ่ง
บักหมอลำซิ่ง
มนไปทางบุญเจ้าค่ะ
บักหมอลำซิ่ง มึงจะเห็นกับเมกับห้ามเฮียจังสี่
ปล่อย
แม่อยากได้เงินพันครับ
กูว่าแม่กูตูนละติมา นิมนต์มานั่งทั้งพี่ทุ่มเสือสุดและตีสีเหลือง
พุ่มเลี้ยง
พวกผ้าเหลืองอ่ะนะ
น้อย
นิมนต์นั่ง
น้อยเฮ้ยวิ่งกว่ารถคอยคือเบิดแล้ว
กินรอดอะไรก็กินรอดพี่ปลุต้องคอยสันเหมือนแนว
เออเอา
ปล่อยไป ลูกสุด อ้าวอันนี้อ้าวอันนี้ปัจจุบัน
งามมาเ
ปัจจุบันชอบเพลงสตริงปัจจุบันชอบเพลงสตริงหมอลำในสิ่งกับปรุงให้ดีเอาดนตรีใส่กับหมอลำก่อนฟังให้หนูฟังก่อนก่อนอยากให้ฟังก่อนก่อนมันแบบลำก่อน
อ่ะตีก็ลูกหลาน
เออกูละ
หมอลำท่าน
เออ
แจกแล้วแจกแล้ว
พันพัน
เป็นพัน
พันเป็นพันเป็นข่อยน้ำเด้ออ่ะร้อย พันเป็นพัน
คือเปลี่ยนไปเศร้า มันคือเปลี่ยนไปเศร้าของเราครับแม่
เอามันพันนี่ล่ะลูกว่างหัน ว่าจะเงินพัน
รอบหน้า
บ่แม่นพันแบบนี้ เงินใบพันอีหลีนี่ไหม
จังเอาจังเอา
โอ้
เล่าก่อนหลวงพ่อ ข้าวกันเทศ ขอบคุณ ทีมเดียนบัวผันนะคะบัวผันแดนค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่แหละก็เอื้อนว่าผู้เบิ่งหมอลำเปลี่ยน
โอ้ตาหักแท้
ซุปขี้ทีมักมอนกับนางติ่งหีมันละ
อันหลวงพ่อได้อยู่บ่เนาะ
ได้ได้มา
เอาอาบัตรพะนะ
บงมือเศร้าก็ได้อาบัติท
ว่าอาบัตดอกลุงบัตรสักวันที่สิบ
ก็มีข่าว
เอาหลวงพ่อเทศน์ให้มันแล้ว
แล้วว่าดีฟังคำจานแล้วว่าตาดอกเป่าตอ
หลวงพ่อนิมนต์สตอเทศค่ะ
งานเทศกับ
พุ่งย่างเดียวบัดนี้มาเจอลีลาพอดีข่อยมากนวดแกส่งพาดไปเลยหนึ่งพันบาท สาธุให้ลูกค้าได้ขึ้นมา
มึงหลักเงินกูตีโยน
เดี๋ยวมันละหาจะแตกหนังมันขลายก็ธนาคาร
นี่แม่
ว่า
มันคุยไงสิอีกก็
อืมบ่ต้องเถียงกัน
เนี่ย
ดูเถียงกันแม่มันเห็นหยัง
หยุด
อยู่ฟังนี่ก็ได้เงินเศร้าอยู่ฟังนี่ก็ได้เงินเศร้าสุดเป็นจังได
นิมนต์กลับมาเขา
ตัวเอาจังได
ไปครับน้อย
สูที่ไปซ้าย
อันสูใดเนาะบัด
สูเลี้ยงเลี้ยงมาละ
อย่าว่าจังสั้นคอยเป็นพระ
ถอยกลับมาเดี๋ยวนี้ มึงเป็นยังจะมาดูแลงานบอกพี่ก่อนมึงว่ามึงไปใส่ว่ามึงไปใส่
ผมว่าติดจิตครับ
เบิร์ดขึ้นกูจะว่าไม่มีเสียงกูไม่ได้นอนเลยมาบ้านนี่
โอ้ยง่ายแต่ไอ้
เลี้ยงใดนางเอกออกมา นางเอก
โอ้ยจากรับสิ่งยังจากนักเลงแต่แม่เลยดิ
มึงใส่มาอย่างผมเสียวคู่
หมอลำสิเป็นบ่
ลงมานี่ลูกหลานแม่สิเบ้าสู่ฟัง
เอาจังไรครับ
หมอลำสิ่งนี่พวกเจ้าสิมาลำใส่กับสองคนบ่ได้
เอี่ยมันเป็นยังครับ
มันต้องมีหางเชียง
อ๋อแม่อยากได้หางเคียง
อยากได้หางเชียง
แม่จ้างเพิ่มเท่าไหร่ครับ
ทำได้หางเชียงแม่ให้ไปเลยห้าพันบาท
ไม่ยากครับแม่
หลวงพ่อครับ นิมนต์เป็นหางเคียงเลยนะครับ
เฮ้ย จะเขาเอาไปทั่วแท้
นี่นะ
ไฟเป็นผ้า
เอาเป็นภาพกระเต้นได้ครับ
เอาเต้นได้จังไหน
เอาเต้นค่อยๆเอาก็ได้ครับ
โอ้เต้นน้อยๆเพิ่นจ้างหลายปานใด
ครับ ห้าพันครับ
ไอ้ไปจักบาท
สี่พันเก้า
ไปแม่น้อย
อ่ะ จัดแถวเลย จัดแถว
แต่
เรียบร้อยครับแดนเซอร์ก็ได้แล้วครับ
ได้ละค่ะ
อาจารย์นักดนตรีไปครับ
สวัสดี
จะติดแห้งกัน
ไปกันเถอะ
อาบัต
อ้าวอ้าวฮานี่อ้าวฮานี่ฟังเสียงยาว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  แม่เจ้าภาพ อา คือว่ายั่งจะโคตร
ห่วย ตาย หลวงพ่อเอ้ยเน้นน้อย
มึงมานี่ มึงจูดให้หยัง ผู้ใดบอกมึงจูดผู้ใดบอกมึงเล่น มันเล่นบ่ได้มันไม่ได้ออกพรรษา มันเล่นบ่ ได้
เน้นเน้นเน้นมาตั้งพี่
กูสวนเมื่อวาน
พี่น้องเสียงบ่เมื่อยแน่